ชาวราศีกุมทุกท่านในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นับว่า เป็นเดือนที่ท่านจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรในช่วงนี้ จะมีผลดีกับตัวของท่านทางนั้น ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขมีความเบิกบาน ทำอะไรก็มีความสนุกสนานมีความรื่นรม ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีอารมณ์ดี พูดจาดีทำอะไรก็มีคนเชื่อฟัง มีคนนับหน้าถือตาท่านในช่วงนี้ ชาวราศีกุมนั้นท่านเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทาน ชอบสร้างกุศลและชอบทำสิ่งที่ดีๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่วนรวม หรือจะเป็นส่วนตัวก็แล้วแต่ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นจะมีโอกาสที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือสังคมในช่วงนี้ท่านเป็นคนใจบุญสุนทานชอบปล่อยสัตว์นก เรียกว่าปล่อยสัตว์บกสัตว์น้ำท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบทำกุศล ทำอะไรก็จะได้ดิบได้ดีในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นนับว่า ในเรื่องของดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เงินทองก็จะหาง่ายงานการก็จะหาคล่องในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีกุมจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น และมีคนคอยสนับสนุนท่านท่านใดที่ไปสมัครงานอะไรไว้ในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานราชหรือว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านไปสมัคร ท่านก็จะได้ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการสอบหรือว่าเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ตัวของท่านจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย สิ่งที่เรียกว่าเลวร้ายสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆก็จะเข้ามาทดแทน ท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนในคนในวันข้างหน้า ในเรื่องของการทำงานถือว่างานที่ท่านทำหรือว่าท่านไปสมัครในช่วงนี้จะเป็นงานที่ดีจะทำแล้วมีคนให้การสนับสนุนและมีคนส่งเสริม ในเรื่องของการทำมาหากินดวงของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่เคยมีท่านก็จะเกิดมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะมีการ เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดชาวราศีกุม ในช่วงของเดือน สิงหาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีโชคมีลาภมีคนให้การสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ ยั่งยืนและถาวรอีกด้วยบางคนนั้นร่ำรวยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานบางคนนั้นก็มีเงินมีทองเหลือเก็บเหลือฝาก อีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินหมุนเวียน เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีชาวราศีกุมนั้นท่านจะมีโชคมีโอกาส บางคนร่ำรวยรวยแล้วท่านก็จะรวยกันอีกต่อไป เรียกว่าท่านเป็นคนที่มี โชคมีลาภมีบุญมีบารมีในช่วงนี้ ท่านจะเอ่ยปากทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนให้กำลังใจท่านอีกมากมาย ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคม ชาวราศีกุมนั้นถือว่าดวงเปิดอย่างมากมายโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น กับชาวราศีกุมในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภชาวราศีกุมก็ จะมีโอกาสที่จะได้รุ่น ถ้าก็ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการ ดูดวงหรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในเรื่องของทางโชคลาภก็จะมีให้ท่านได้ลุ้นกันในช่วงนี้ถือว่าท่านอยากได้อะไรจะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ บางคนร่ำรวยจากโชคจากลาภด้วย ในเรื่องของตัวเลขหรือว่าในด้านของ ความฝันความมืดอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถือว่าดวงกำลังมาดี ท่านจะทำอะไรท่านรีบทำได้เลยการลงทุนอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีกุมในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ท่านจะลงทุนอะไรก็จะเหมาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการ ลงทุนในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน เงินทองก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสาย ท่านยิ่งขยันยิ่งมีเงินมีทองอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าการงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตา พาให้ท่านนั้นมีความสุขและมีความสดใสอีกด้วยในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ดีในช่วงนี้ให้ ตามอกตามใจให้ความปรึกษาหารือกันได้ ไม่ว่าท่านจะปรึกษาหารืออะไรก็ให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน การกินการอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ ท่านจะไม่อดไม่อยากอะไรกับใครในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานการก็มีเข้ามาท่าน ผิดกับในช่วงก่อนถือว่าดวงของท่านไม่ค่อยดีงานการ ก็ติดขัดทำอะไรก็โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เรื่อยๆ แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีกุมภ์ ท่านจะมีโอกาสที่ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนมีโชคมีลาภ ได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำก็มีบางคนมีเพื่อนฝูงชักจูงชักโยงให้ท่านไปทำงานที่ดี ในช่วงนี้บางคนก็ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน หรือบางคนก็ไปทำงานต่างจังหวัดก็เรียกว่าในเรื่องของการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีเงินมีทองเข้ามาจุนเจือครอบครัวของท่าน แต่ในช่วงต่อไปนี้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเจ็บป่วย ชาวราศีกุมภ์อาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงของเดือน สิงหาคมตอนปลายๆอาจจะมีการป่วย หรืออาจจะมีการเจ็บต้องไปหาหมอเสียเงินเสียทองอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมดา คนที่สูงอายุแล้วก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ การกินการอยู่ให้ท่านระมัดระวังการเดินการเหินอาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าอาจจะมีการ ลื่นล้มหรือว่าอาจจะมีการเท้าแพลง ให้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าท่านใดที่มีสุขภาพแข็งแรง ออกบริหารร่างกายตอนเช้าๆก็ให้ท่านระวัง อาจจะเดินลื่นหรือว่าอาจจะเดินปวดแข้งปวดขาอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ กับท่านที่สูงอายุแต่สำหรับท่านใดที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนเพราะว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดวงชะตาแข็งแกร่งไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย นอกเสียจากคนที่สูงอายุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานดีการเงินดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนสิงหา นับว่าเป็นเดือนที่มีโชคมีลาภสำหรับท่าน อย่างมากมายเงินทองหาง่ายการงานหาคล่อง ไปเหนือไปใต้ก็ไม่ต้องเดือดร้อนท่านจะมีบริวารมีคนคอย รับใช้ท่านอยู่ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ รับราชการท่านก็จะมีบริวารมีคนใช้ อีกมากมายถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ จะมีคนให้กำลังใจมีคนคอย สนับสนุนช่วยเหลือท่านอีกมากมายเงินทองหาง่ายการงานก็หาคล่องชาวราศีกุมภ์ ในช่วงของเดือนสิงหานับว่าสิ่งดีๆจะ มีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะ คลี่คลายหายไปสิ่งดีๆก็จะเข้ามาทดแทน ในเรื่องของการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วชาวราศีกุมนั้น ดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงนี้ถือว่าท่านจะทำอะไรท่านรีบ ลงมือทำได้เลยการค้าขายอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าท่านจะขายอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของท่านท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน เงินทุกบาททุกสตางค์จะมาจากการ ที่เรียกว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำท่านก็ยิ่งได้ ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินนั้นหาไม่ยาก ชาวราศีกุมนั้นจะมีพรสวรรค์ในตัวของท่านอยู่แล้วท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีท่านจะหยิบจับอะไรรีบทำได้เลยก็ต้องขอขอบคุณ ที่เข้ามารับฟังดวงของท่านวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี